พี่แม็กให้มา ซื้อโคมที่เราลอยไป จากชาวบ้าน คือเราจัดรับซื้อ2วันนะคะ แต่ถ้ามีลูกค้ามีชาวบ้านเข้ามาเยอะๆเราก็รอรับซื้อจนหมดนะคะ คือ ทาง CAD เนาะ เราปล่อยโคมขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วโคมก็จะต้องตกลงมา แล้วเราก็ นึกถึงว่ามันตกลงมามันจะเป็นขยะ เราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงถึงจะให้ชาวบ้านเขามีรายได้มีอะไรอย่างนี้ ก็เลยให้ชาวบ้านเขาเก็บโคมมา เก็บได้เท่าไหร่ยังไงเราก็รับซื้อหมดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการสร้างรายได้ให้ท้องถิ่นให้พื้นที่ด้วยอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นการเก็บขยะ ให้ชุมชนด้วย เก็บขยะที่เราลอยขึ้นไปค่ะ ตอนนี้หลายหมื่นก็เป็นนับเป็นหมื่นนะคะ หมื่นอัพค่ะ วันเดียว เฉพาะวันนี้ค่ะ2วันนี้ก็ประมาณ 20,000 20,000 30,000 ค่ะ ชุมชนก็มี รายได้ แล้วก็ CAD เราก็ เหมือนกับว่า รักษาพื้นที่รักษาให้มันสะอาดอย่างเงี้ยค่ะ ใครก็ได้ค่ะที่เก็บโคม มาให้เรานะคะ เรารับซื้อหมดเลย ไม่ว่าจะมาน้อยมามากอย่างนี้เรารับซื้อหมดเลย แต่ส่วนมากก็จะมีแต่คนในพื้นที่อะค่ะ คนนอกพื้นที่เขาจะไม่ค่อยรู้เนาะ เพราะเราก็ประชาสัมพันธ์ให้แต่คนในพื้นที่ การประชาสัมพันธ์ของเราเราก็มีการเรามีประชุมเนาะ ประชุมผู้ใหญ่บ้าน ประชุม แม่บ้าน ในพื้นที่อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเรา ถ้าจบงานแล้วเราจะมีการซื้อโคมนะ ให้เก็บมาขายเราอย่างเงี้ย ใบละ3 บาทค่ะ ผลตอบรับ ดีค่ะ ถือว่า ชุมชนให้ความร่วมมือดีมากค่ะ ก็บอกว่ามันโคมตกน้ำเนาะ ต้องลงไปลุยในน้ำ อยู่บนต้นไม้ก็ต้องแบบว่า เอาไม้มาเขี่ยเขี่ยเพื่อที่จะให้มันได้จำนวนมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ เห็นตรงไหนก็เก็บมาหมดเลย เด็กๆเขาก็ เหมือนกับเขาจะได้ค่าขนม เขาก็เก็บมาขายช่วยกันเอามาขายให้เรา แต่ว่าเขาก็มีรายได้พิเศษเนาะ ก็มีค่าขนม ก่อนจัดงานเราก็มีการจ้างทำแค่ไม้ไผ่ทำหมอนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าเรากระจายรายได้ ให้ชุมชน พอจบงานแล้วเราก็คำนึงถึง ผลเสียของโคมที่เราลอยขึ้นไป เราก็มีการเก็บซื้อกลับมาเพื่อให้ ชุมชนน่ะไม่เป็นภาระของชุมชนนะคะ ตรงทุกๆส่วนคนทุกๆไอ้หน้าที่เนี่ยเขาก็มีความสุข เขาก็มีรายได้มีงานเพิ่มขึ้นเงี้ย แล้วก็จบงานก็แฮปปี้ค่ะแล้วเราเห็นเมื่อวานแบบ โคมเยอะมากคนก็เยอะมาก ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ ก็รู้สึกดีนะคะที่ มีงานแบบนี้ มันทำให้เห็นรอยยิ้ม ทำให้เห็นความประทับใจ แล้วก็ ทุกคนแฮปปี้มีความสุขค่ะประเพณีเขาก็ดีงามค่ะสวยมีความสุข ที่ได้ทำ CAD ก็เหมือนกับ ครอบครัว ก็ให้ประสบการณ์ใหม่ๆ ให้เรามีรายได้ แล้วก็ให้เรามีงาน รู้สึกขอบคุณพี่แม็กพี่อ้อ ที่ไว้ใจ มอบให้เราทำงานนี้ แล้วก็คิดว่าในอนาคตก็งานก็จะเจริญรุ่งทุกๆปีขึ้นไปนะคะ ขอบคุณ CAD ค่ะ